สวัสดีค่ะก้อยนะคะ เดี๋ยวมาต่อตรงมุมกันนะคะ ที่เรารวบอ่ะ เออ อันนี้ก้อยรวบลายสุดท้ายตรงนี้แล้วนะ นี่ค่ะ อันนี้ก้อยรวบแล้วก็โซ่ห้าโซ่ห้ามา อันนี้มาที่เราจะมาที่มุมเนี่ยเราจะมารวบที่มุมเนี่ยนะคะ เออเราจะใช้เอ่อโซ่เจ็ดนะ โซ่ห้าสองครั้งแล้วเนี่ยนะ โซ่ห้ามาสองครั้ง ครั้งที่สามจะเป็นโซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฉพาะที่มุมนะคะ เนี่ย เห็นไหมเวลาเรารวบเราจะใช้หลักสูงนะคะเราใช้โซ่เจ็ดรวบชิดกัน พันเลยค่ะพันสองครั้งนะ แล้วก็มาลงตรงนี้ก่อน เอ่อสี่หลัก โซ่เจ็ดมานะคะ ทำไมทำไม โอ้ <laughs> เอาใหม่ อัพ อ่ะ แล้วแล้วนะอัพข้ามไปตรงนู้นเลย ไปทางพุ้นเลย พันหัวเข็มก่อนนะคะ อัพ สี่หลัก สี่ แล้ว ก็โซ่เจ็ดไปนะคะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดค่ะแล้วลงนี้ แล้วก็ต่อด้วยโซ่ห้า ปกตินะ แล้วตรงนี้ก็มาลงหลัก เอ่อปกติค่ะไม่ได้เป็นหลักสูงเหมือนมุมเฉพาะที่มุมเท่านั้นค่ะ อะไรที่มันจะแตแตกต่างหรือเพิ่มเติมก็คือเฉพาะที่มุมเท่านั้นนะคะ นอกนั้นระหว่างทางรายละเอียดอื่นก็คือปกติ รวบก็มาตรงนี้เลย ตามด้วยโซ่ห้า วนไปนะ เดี๋ยวไปที่อีกมุมหนึ่งค่ะ เห็นไหมพอมาถึงมุมตรงนี้อย่าลืมว่าโซ่เจ็ดนะจ๊ะ ก็พันหัวเข็มสองครั้งนะ สองครั้งนะคะหลักสูงนะคะเดี๋ยวมันจะตึงไปนะเพราะว่าเขาจะต้องมีความโค้งมนน่ะฉะนั้นเราก็ต้อง สร้างความยืดหยุ่นให้เขานะคะ มันจะได้ดูซอฟต์ลงนะคะ อัพ อัพ ไปทางพุ้นค่ะ ทางพุ้น ทางพุ้นก็ทางนี้ ทางนั้น เออ ทางพุ้น ทางนั้นนะ <laughs> นี่ก็มานั่งทำคลิปตั้งแต่เช้านะ ตื่นมาตั้งแต่คลิปแรกก็ทำมา มาทันไลฟ์สดป้าป้อมอะ ตอนนั้นเลย ถึงตอนนี้ก็คือเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะ ก็ยังมุ่งมั่นกับการทำคลิปอยู่นะคะ ก็คือจะให้จบลายพัดที่สองนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาต่อ เอ่อ จบลายด้านข้างกัน ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อให้มันเป็นตัวเสื้อเนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนทำคลิปมัน มันเหนื่อยนะคะ มันไม่เหมือนเพื่อนๆที่นั่งอยู่หน้ากล้อง หน้าจอจิ้มดูไล่เรียงเป็นคลิปๆไป ไม่ มันเหนื่อยไม่เหมือนกันนะ <laughs> มันเหนื่อยไม่เหมือนกันนะคะ ก้อยก็เริ่มล้าละค่ะ เริ่มล้าละ อยากจะพักละค่ะ แต่ว่าจะให้จบพัด พัดนี้ก่อนนะคะ พัดที่สองนี่ก่อน ก็คือจบคลิปนี้แล้วก็คงจะได้พักแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกัน คืออย่างน้อยเรา เรารู้แล้วไงว่า โอเค เอ่อ จุดที่มัน มัน มันทำให้เราสะดุดนั่นน่ะ มัน คือมันไม่ใช่ว่าเพราะว่าเปลี่ยนลายเอาสีแดงมาถักไม่ใช่นะ ก็คือระหว่างทางนะมันทำให้เราเหนื่อยเพราะว่าเราก็จะคิดบวกลบคูณหาร เออ ในแต่ละช่วงลายแต่ละแถวไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วเราก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม คำนวณนะคะ ระหว่างนั่งถักแล้วเราก็จะดูแพทไปด้วย เออ ทำไมแถวนั้นแถวนี้อะไรเงี้ย มันเป็นคำถามที่เราต้องการหาคำตอบที่ชัดเจนเนี่ย อันนี้คือเรารู้แล้วว่าจะถักยังไง อันนี้พอจะถักพัดที่สาม ถ้าใครจะถักพัดที่สามนี่ก็ถักต่อได้นะ ก็คือให้วนกลับมาดูวิธีการถักขึ้นลาย เอ่อ ในคลิปที่หกเป็นต้นไป ตัวที่มันเพิ่มชอบเพิ่มช่องอ่ะหกช่องแปดช่องน่ะ ตัวนั้นแหละนะคะ จะเพิ่มได้ไม่ได้ในในลายที่สาม ตามช่องที่ที่จะขึ้นนั่นนะก็คือในลายที่สาม ก็คือให้ดูวนกลับไปดูตรงช่องด้านล่างนี่ แต่ก้อยก็จะถักแค่สองช่องสองลายเท่านั้นค่ะ เพราะว่าก็อยากจะไปต่อลายอื่นแล้ว <laughs> ครับ นี่ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก็จะมาลงตรงนี้ก่อนนะ ก่อนที่จะเชื่อมจบนะ เอ๊ะ แล้วก็ลงเชื่อมตรงนี้ค่ะ อ่ะ เห็นไหม จากนั้นเออในแถวต่อไปนะจ๊ะนะจ๊ะโอเคเออดูแพทนะดูแพท เขาจะสามหลักรวบอะนะ แต่ในแพทนะเขาจะ ท่านเพื่อนเคยถักรวบในในในแบบในแพทในแพพัดลายที่สองก็ถักรวบสามหลักไปนะโอเคอันนี้ก็จะลองทำ แบบที่ แพทเขาขึ้นมาให้ดูหนึ่งสองเนี่ยค่ะแล้วก็มารวบหลักด้านข้างเนี่ย เพราะมันเป็นอ๋อเพราะว่ามันมันเป็น สามหลักเชื่อมติดกันโอเคเดี๋ยวตอนจบเนี่ยเราก็จะมาลงในหลักนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็รวบจบ แล้วตรงนี้เราก็จะโซ่ห้า โซ่ห้าแล้วก็ลงลงในห่วง วนไป หนึ่งสองสามสี่ห้า ครับ เนี่ยรวบก็คือลงในหลักนี้ ปลดสองรอแล้วก็หลักนี้ปลดสองแล้วก็อีกหลักหนึ่ง ปลดสองแล้วก็ปลดแบบเอออย่างนี้สวยกว่าเนาะแล้วก็โซ่ห้า ต่างกันยังไง หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะแต่ใครที่จะรวบแบบพัดแรกก็รวบไปนะคะไม่ว่ากัน มันทำได้ทั้งนั้นแหละ อ่าแล้วก็ลงในหลักนี้ก่อนนะเนี่ยหลัก ปลดสองก็รอแล้วก็ลงอีกสองหลักถัดไป นี่ก็ปลด โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค วนไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่มุมค่ะที่มุมนะจ๊ะ ถักวนไปค่ะ ต่อนะคะตรงมุมตรงนี้นะให้เพื่อนสังเกตก่อนให้สังเกตก่อนเผื่อว่าอยากจะได้ลายพัดที่สามแถวนี้ก็คือสังเกตแล้วนะคะต้องสังเกตแล้วนะ เอ๊บ นี่ค่ะนับดูเลยหนึ่งสองสามสี่นี่คือโซ่ห้าที่เราจะถักได้ในแต่ละช่องนะคะหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่นี้จบละ ในแถวเนี้ยมุม มุมนะคะ ในแพทเนี่ยเขาก่อนที่จะไปชนเอ่อมุมอะรวบหลักตรงกลางเนี่ยนะในแพทเนี่ยเขาจะถักให้ได้นะ เออหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าช่องนะคือจากตรงนี้นะ อัพมาดูกันว่าเอายังไงห้าช่องคะเพราะก็เพิ่งบอกเองว่าแต่ละลายมันจะได้สี่ช่องอ๋อเพราะว่าในแพทเขาถักให้ได้ห้าเราก็ต้องถักให้ได้ห้าไง ลงมาแล้วนะนี่สังเกตยอดพัดตรงนี้ โซ่ห้ามาหนึ่งครั้งละหนึ่งสองสามสี่ห้า อัพคุณลงตรงนี้ก่อน คุณลงตรงนี้ก่อน แล้วจากนั้นนะคะ เออ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ มาตรงนี้นะ เอ๊บ หนึ่งสองสามตรงนี้ได้ได้สามปุ๊บ ก็ที่เราขึ้นโซ่เจ็ดไปเมื่อกี้ก็คือจะเผื่อไว้ตรงนี้แหละก็หนึ่งสองสามสี่ห้าลงโซ่ห้าตรงนี้ไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ได้เท่าไหร่ละหนึ่งสองสามสี่นะคะสี่แล้วปุ๊บก็โซ่ห้า ก็คือจะได้ห้าช่องห้าช่องหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ อันนี้คือสังเกตแล้วนะคะเพราะว่าพัดเราจบแล้วไงเราจะเราจะเริ่มละเริ่มเพิ่มช่องเพิ่มโซ่ละทีนี้ใครจะเพิ่มพัดที่สามก็คือต้องสังเกตตั้งแต่แถวนี้แล้วนะ นะคะ จดไว้ก็ได้ไม่ก็มาร์กไว้นะคะตรงมุมนะอย่างที่บอกค่ะว่ามุมอ่ะสำคัญมาก คือระหว่างทางตรงนี้คือมันมันถักปกติได้อยู่แล้วมันมันไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ตรงนี้นี่มันไม่ใช่ตรงลายปกติที่เราจะเพิ่มลายถูกต้องปะ ที่มันจะเพิ่มคือลายที่มุม นะที่เราจะเพิ่มลายที่มุมฉะนั้นนั่นแหละทุกครั้งที่ถักรวบจบแพทตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เราตรงมุมเนี่ยมันจะต้องเอ่อให้ได้ห้าโซ่ เอาห้าโซ่แล้วจบไหมยังไม่จบค่ะนู่นก็จะไปต่อตรงนี้อีก เนี่ยตรงนี้ก็ต้องได้ห้าได้ห้านะ ตรงนี้ก็ต้องได้ห้า เดี๋ยวไปดูหน่อยอ่ะเดี๋ยวก็ถักถักทำให้ดูเลยเดี๋ยวอธิบายเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวมารวบตรงนี้ก่อนนะโซ่ห้ามาแล้วก็พันหัวเข็มนะคะแล้วก็เออ เขาจะ ตรงเนี้ยเขาในแพทนะนะ ไม่รู้ก้อยดูถูกถูกต้องว่านะแต่เขาเขาจะมาลงตรงเนี้ย เนี่ยลงในหลักเนี้ยแต่เราเราเราจะแตกแถวนิดนึงอะนะ เราก็จะจะชอบแตกแถวนิดนึงนะแล้วก็ สองไปนะ ก็ก็จะแค่สามหลักกันนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ปลดไปเลย ตามใจเรานะเราจะไม่ ตามใจเขาไปซะทุกอย่างค่ะว่าเดี๋ยวเขาจะได้ใจนะ <laughs> นะเออเดี๋ยวมันจะเป็นการฝืนกันนะบังคับกันอะไรเงี้ยไม่ดีนะเราก็ชอบแบบ ฝืนไปบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวก้อยดูกับหัวแพทแป๊บนึงนะอันนี้ทีนี้เรารวบแล้วนะเอ๊บอ่าโอเคมันก็จะได้ไปลงโซ่ตรงตัวโซ่เจ็ดนะโซ่ เออโซ่ห้ามาแล้วเนาะทีนี้คุณลงตรงนี้ก่อนลงตรงนี้ก่อน นี่ลงตรงนี้ก่อนตรงมุมเนี่ยนะลงด้านข้างตรงโซ่เจ็ดนั้นก่อนแล้วคุณก็โซ่ห้าลงอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า ลงตรงนี้นะอัพ เห็นไหม ตรงนี้ลงยังไงก็คือลงเหมือนกันนะคะ นะ แล้วคุณถึงจะหนึ่งสอง สาม สี่ห้าแล้วก็ ก็ไปหนึ่งสองสามสี่ห้า มา ห้าหรือยัง หนึ่งสองสามสี่โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ รวบปกติค่ะรวบไปหนึ่ง สองแล้วก็ สามตรงนี้โอเค แล้วตรงนี้ทำไงคะตรงนี้ก็ไม่ทำไงก็มันก็ลงสี่ช่องไปเห็นไหมเขาก็บอกตลอดว่าระหว่างทางนะไม่เท่าไหร่แต่ให้เราสังเกตมุมซ้ายขวา ตัวตัวมุมเนี่ย คือมุมมุมด้วยแล้วก็เวลาจะเพิ่มลายอย่างเงี้ยจบพัดที่บอกนะให้สังเกตซ้ายขวาขวาถักไงซ้ายก็ต้องเหมือนกันทีนี้มันจบเราถักซ้ายขวาได้แล้วก็ให้ แล้วมันมาชนตรงนี้ค่ะเนี่ยระหว่างทางนี่คือระหว่างทางแล้วก็คือถักปกติ ก็คือสี่สี่ช่อง นะก็โซ่ห้าสี่ครั้งลงไป หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าฉะนั้นเออ การเข้าใจ เข้าใจแพทเนี่ยจะดีมากนะคะทำความเข้าใจคือดูไม่เป็นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าพยายามทำความเข้าใจอย่างเงี้ยหรือไม่ก็โอเคก็เต็มที่แล้วค่ะมันมันก็ไม่ ไม่โอเคเท่าทำตามคลิปก็พยายามเข้าใจในสิ่งที่ก้อยพยายามบอกก็แล้วกันนะคะ เราจะได้คนทำจะได้ไม่เหนื่อยเปล่านะ <laughs> หนึ่งสอง สามสี่ห้าเนี่ยอันนี้ก็มารวบไป รวบไปเพราะมันยังอยู่ระหว่างทางอยู่ยังแวะปั๊มอยู่นะ <laughs> หนึ่งสองสามสี่นะ ห้าเนี่ยค่ะครับ เนี่ยมันจะมาตรงนู้นไปก่อนไปไปห้าโซ่เฉยๆก่อน โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้า ครับ อันนี้ก็มารวบนะคะ นี่อ้าวรวบแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า เอามาตรงนี้นะตรงนี้มันยังไม่โซ่เจ็ดใช่ไหมมันก็จะ ลงโซ่ห้าไปปกติอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ลงห้าแล้วก็ห้าอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมอันนี้มุมละ หนึ่งสองสามเอาสี่ครั้งหนึ่ง อัพลงตรงนี้เลยนะ เนี่ย หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคพันหัวเข็มแล้วแล้วก็ เราจะรวบสามหลักของเราแหละ ครับนี่ ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตรงนี้ก็ต้องห้าตรงนี้ด้วยอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะลงตรงนี้ก่อนนะ เออโอเคแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอีกครั้งหนึ่งในโซ่เจ็ดอะนะ นอกนั้นก็ห้าปกติ ห้าไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยค่ะแล้วก็มารวบตรงนี้ ก็ถักวนไปนะคะกับพัดนี้นะจนจบแถวเลยค่ะอย่าลืมมุมนะคะ อ่ายาวไปเลยค่ะ อย่าลืมมุมเท่านั้นนะ ถักวนไปจ้ะ ต่อนะคะ อย่าลืมที่มุมนะคะที่มุมนะ ก้อยก็จะย้ำตลอดอะ <coughs> เออเนี่ยค่ะหนึ่งสองมุมนะ สามสี่ห้านะซ้ายขวา นะต้องได้ห้าห่วงซ้ายขวานะคะระหว่างทางคือสี่ห่วงปกติหนึ่งสองสามสี่สี่ห่วงเท่านั้นเฉพาะมุมเนี่ย ให้เตือนตัวเองไว้เลยว่าโอเคมุมมุมเท่านั้นที่ก้อยบอกเพราะว่าระหว่างทางนั้นนะเราไม่ได้เพิ่มลายตรงนั้นเรามาเราจะเพิ่มลายที่มุมฉะนั้นก็คือ ให้ ทุกครั้งจะถึงมุมก็คือให้สังเกตด้วยหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวจะมาเอาก็เห็นมัวแต่ดูนั่นดูนี่ดูซีรีส์ลีมินโฮเพลินอะไรเงี้ยสมมตินะเอาลืมไอ้ตรงนี้ถักมุมอะไรเงี้ยค่ะ เออก็ดูมาดูครูก้อยอีกทีเอาก็ถักจบแถวไปแล้วก็นึกว่าถักเออสี่ห่วงเหมือนกันอะไรเงี้ยเออ <laughs> โอเคโซ่ห้ามาแล้วก็จะมาลงในหลักนี้ก่อนก่อนจะรวบอีกสองหลักด้วยกันเนี่ยค่ะ รวบด้วยกันอย่างนี้นะครับ ได้ละ เห็นไหมก็ก็จะเกี่ยว เออ น้องมาด้วยเนี่ย เอาก้อยไม่ลงอีกหลักนะโทษทีค่ะ เกี่ยวผ่านมาครับ นี่ ได้ละ อืมจากนั้นนะเอาแพทกลับหัวค่ะแป๊บนึง ต่อไปนะคะในแถวนี้เออก้อยก็จะ อันนี้พักมือนะพักมือ <laughs> โอเคมา ขยับเข้ามานิดนึงค่ะเอาเข้าไปโซ่หนึ่งไปก่อน โซ่สองมาอย่างนี้ ปุ๊บแล้วเข้าไปในห่วงหน่อยนะคะเข้าไปในห่วงหน่อย อ่ะ มาร์กในจุดเริ่มต้นก็สำคัญนะคะ จะถักไปถึงไหนถึงไหนแล้วเอาจบหาที่จบไม่ได้อะไรอย่างงี้ค่ะอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เอาวนไปโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าวนไปเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ แบบหน้านี้เราจะดู ตรงนี้มันเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวไปเจอที่มุมค่ะ ถักวนไปก่อน ถ้าถักถึงมุมก่อนก็รอนะ รอที่ให้ก้อยพาทำก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้า ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะเดี๋ยวไปเจอที่มุมค่ะถักวนไปนะ ตรงมุมก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะคะเพราะว่าเราเพิ่มห่วงเมื่อตะกี้แล้วไงทีนี้คุณก็ลงห่วงไปปกติให้นับตรงนี้ก็คือเออ หนึ่งอ่านับใหม่ก็ได้ คือมันจะมาจบตรงยอดใบพัดตรงตรงนี้พอดีนะในในแต่ละแต่ละช่วงลายที่ที่ได้สี่ห่วงนะหนึ่งสองสามสี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่มันจะมาจบที่ยอดใบ ตรงนี้พอดีนะ ตรงห่วงตรงมุมเนี่ยมันก็จะได้ห้าห่วงไงเพราะเราเมื่อกี้เราถักเพิ่มเมื่อกี้ให้ได้ห้าแถวนี้ก็ต้องได้ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า อุ้ยโทษทีค่ะ เนี่ยตรงมุมเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้เราเพิ่มให้มันได้ห้าห่วงในแถวนี้ก็ต้องได้ห้าห่วงนะคะคือหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ลงเออหลักสูงสองหลัก ใครจะแบบว่าสองหลักรวบก็ได้นะแต่ก็ลงหลักสูงนะ ก็คือ double นะคะเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ช่วงลายปกติก็คือสี่ห่วงเฉพาะตรงมุมเท่านั้นแต่ก็คือถักวนปกตินะคะไม่ได้ถักเพิ่มนะเพราะว่าแถวที่ผ่านมาเราเพิ่มห่วงให้ได้ห้าห่วงแล้วในแถวนี้คือเราก็ถักตามห่วงที่มีอยู่แล้ว ลงไปเท่านั้นเอง โซ่ห้านะโซ่ห้า เห็นไหม วนไป ปกติ อันนี้มุมก็คือเราก็จะลง สองหลักสองหลักสูงอ่ะใครจะรวบสองหลักก็ได้แล้วแต่ วนไป นะคะ เนี่ยมุมเห็นไหม ไม่ได้เพิ่มอะไรนะคะ ไม่ได้เพิ่มอะไร เพียงแต่ว่าถักให้ดูว่าถักเข้าไปปกติตามห่วงที่มีอยู่แล้วเท่านั้นเอง ตรงนี้เนี่ยก็จะลงสองหลักนะ ใครจะเป็นสองหลักรวบก็ได้ แล้วแต่ เอ๊บ เอาถักวนไปนะคะ ให้ถึงจบแถวนะคะ ถักวนไปเลยค่ะ ถักวนให้จบแถวตรงนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะ เออ เข้ามานี่ จริงๆมันมีวิธีจบนะที่จะให้มันอยู่คงที่อะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เรา เราจะไม่ตามแพท เราจะไม่ตามใจเขาไป ซะทุกอย่างนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ หลังจากที่เขาทำให้เราหลงอยู่ในวังวนมาตั้งนาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อเราทำได้ แล้วนะคะ เราก็ต้องสะบัดบ๊อบใส่เขานะ ไม่สนใจทำ เออ ทำตามใจเราอะ อันนี้โซ่ห้าเฉยๆอะ โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้บอกเลย ก็อยู่ๆก็ถักยิกๆเลย <laughs> ลงโซ่ห้าวนไป นี่ เฉยๆเนี่ย วนโซ่ห้าเฉยๆเนี่ย เดี๋ยวไปเจอที่มุมค่ะ เออ สี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเค อ่ะ ถักวนไปค่ะ ไปเจอที่มุมค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มหรอก แต่ว่าก็จะทำให้ดู ถักวนไปค่ะ ตรงมุมนะคะ นี่โซ่ห้ามาเลย ก็คือถักลงโซ่มาปกตินะคะ แล้วตรงนี้ก็แหวกลงตรงกลางเลยนะ หนึ่งหลัก ถ้าใครรวบ รวบเป็นสองหลักรวบก็ลงในช่องได้เลย แล้วก็วนโซ่ห้าต่อเนื่องไปยาวๆเลย อันนี้คือมุมนะคะ มุมนะ อันนี้ถักวนไปยาวๆก่อนในมุมก็คือลงเป็นหลักสูงเท่านี้นะ ถักวนไปค่ะ ผ่านไปหนึ่งวินาทีนะคะ ไวเหมือนโกหก <laughs> ตรงมุมถักปกตินะคะ ไม่ได้เพิ่มโซ่อะไรนะ ถักในโซ่ที่มี เอ่อ แล้วก็ลงหลักสูงแบบนี้ปกติ ปกติของมุมเราอะนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นโซ่เฉยๆ อันนี้ในแถว เดี๋ยวก็จบแถวกันก็จบตรงนี้ นะครับ โอเค จบลายพัดแล้วนะคะ เราจะไม่ยุ่ง เราจะไม่เอาเขามาเกี่ยวข้องอะไรอีกละนะ <laughs> ต่อจาก ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะ <laughs> เออ ต่อไปนะคะ โซ่หนึ่งนะ แล้วก็ซ้ำลงไปใน ใน ในช่องโซ่ โซ่แรกของเราเนี่ยนะ ในโซ่ห้าให้ลง สาม เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงในหลัก x หนึ่ง สอง สาม x หนึ่ง สอง สาม เอาลงตรงนี้ นะ สาม เอ็กซ์ ใน ในช่องโซ่นะคะ โอเค แล้วก็ วนไปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ใน x เนี่ย วนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ถักวนไปนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันที่มุมค่ะ ถักวนไปเลยค่ะ เจอกันที่มุม มาที่มุมนะคะ ที่มุมนะ ลงไปสาม หนึ่ง สอง สามอะเนาะ คือมุมมันจะไม่มีอะไรอะนะ แต่ว่าเราก็จะทำให้ดูก็ลงไปตรงนี้ ปุ๊บ นะ อันนี้คือมุม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม วนไปนะคะ อันนี้จะวนซ้ายนะ ได้หนึ่งครั้งนะเนี่ย เนี่ยมันจะวนตัว สาม เอ็กซ์ ใน ในช่องโซ่ แล้วก็ x ในหลัก วนไป อันนี้มุมไม่มีอะไรนะ แต่ว่าก้อยก็ทำให้ดูนะคะ เผื่อเพื่อนว่า อ้าวรอแล้วมุมถักยังไงคะเนี่ย ก็ถักให้ดู หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ ลงในช่อง หนึ่ง สอง สาม นี่ หนึ่งนะคะ สอง สาม ก็ลงตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงนี้ มา ถักวนไปนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาต่อคลิปต่อไปให้นะคะ คลิปเอ่อหลังจากที่ได้ลายพัดสองลายละเดี๋ยวเรา